โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านครับท่านชอบเกม Roblox ครับซึ่งอยู่กับ map อะไรครับ
Southwest Florida ครับ
ครับผมก็จะเป็นการแนวขับรถแล้วก็ทำงานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่านะฮะ โอเคก่อนอื่นจะพาไปไหนก่อนเลยครับ
แล้วแต่พี่เลยครับ
โอเค เวลาขึ้นรถก็ กดตัว E นะฮะ ซึ่งแบบนี้ก็จะมันสมจริงมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว้าว กดตัว F เพื่อทำการสตาร์ทรถ แล้วก็มีไฟลงไฟเลี้ยวนะฮะ และสิ่งที่พิเศษคือเปลี่ยนสีได้นะฮะ แต่ข้อเสียคือมันไม่ save สีให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Oh no! ซึ่งสิ่งที่มันสมจริงที่สุดคือ อะไรรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
มันคือการปรับเกียร์นี่เองใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ครับ
ว้าว อย่างเช่นผมไปเกียร์เกียร์หนึ่งปุ๊บ อันนี้ผมไม่ได้กด W นะ นี่มันก็ประมาณนี้ครับ มันก็เหมือนแบบชีวิตจริงมาก ส่วนถ้าผมไปไปเกียร์ N ปุ๊บ อ่า มันหยุดเลยแบบ ประมาณนี้ฮะ หรือถ้าผมไปเกียร์ R ถอยเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโอ้ยมัดแตง
อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะฮะ มันเอาไปเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะไปเกียร์ออโต้เลยนะฮะ ซึ่งไม่รู้จะมีเกียร์ manual หรือเปล่า ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวขั้นแรกไปไหนกันเลยกันก่อนครับ
ไปชมแมปดีไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น เอส ยู วี ก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ซึ่ง เอส ยู วี ที่ว่านี้ก็เป็นคันนี้จะมันจะได้เหมาะสมในการไปเที่ยวหน่อยใช่ไหมครับ ปึ๊บ นี่มันจะได้เหมาะสมกับการไปเที่ยวหน่อยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค อ่ะให้ใครนำไปดีครับ
พี่เลย
ได้เลยครับ ปึ๊บ โอเค ไปกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา จะไปซ้ายหรือขวาก่อน
ไป ซ้าย
ได้ครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมใช้คันนี้ขับก็เพราะว่าเป็นรถ all wheel drive นะฮะ ซึ่งเวลาทัวร์ map ก็แนะนำใช้ all wheel drive ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบรถติดอะไรนี่ จะได้ออกกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าขับสองมา เอ้ยชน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  อ้าว อันนี้ก็จะเป็นบ้านบ้านคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะซื้อบ้านได้ไหมเนี่ย
เออไม่ได้นะแถวนี้ไม่ได้แต่ว่ามันจะมีหมู่บ้านที่ซื้อได้อยู่
นั่นเดี๋ยวผมขอดูเททั่วๆก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ บ้านส่วนใหญ่มันซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย ไม่ใช่หมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าตรงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีคอนโดให้อยู่ด้วยอยู่ฟรี
อ๋อ มีคอนโดด้วย ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย นี่ มีซ้ายมือกับขวามือต่างกันไงครับ
ทางนี้นี่คอนโดอยู่ตรงนี้
ขวามือนี่คืออะไรครับ
นั้นไม่แน่ใจครับ
อ่า แล้วก็มีที่เติมน้ำมันของเทสลาด้วยใช่ไหมครับ คอนโดนี้
ใช่ครับ
นั้นผมขอลองไปเล่นพิเรนก่อนนะฮะ ว่าคันนี้เติมน้ำมันของเทสลาได้ไหม อ่า เดี๋ยวผมขอเล่นพิเรนก่อนนะฮะ ปึ๊บ เกตเออ โอ้ยชีวิตจริงยังปรับเกียร์ง่ายอีก อ่า ไม่ได้นะฮะ <laughs> เล่นพิเรนไม่ได้นะฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าคอนโดกันเลย ว่ามีอะไรบ้าง อ้าว ไม่ต้องติดต่อพนักงานเลยเหรอ
อืมไปชั้นสองแล้วกันปึ๊บ
อ๋อ นี่คือลิฟต์นะฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าว ถึงชั้นสองแล้ว
อืมเร็วมากเอ้า
อ๋อ อ้าว พี่ต้องกดลิฟต์ด้วย
ใช่
ไปชั้นสองนะฮะ ถือไป
นี่ถ้าเราอยากจะได้ห้องก็เดินชนปึ๊บนี
ชนปุ๊บ
่ โอเคแล้วก็เข้าไป
อ่านี่ผมเข้าได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ห้องฟรีด้วยไม่เสียตังค์ โอ้ยถ้า
เกมนี้สมจริงมากเปิดไฟด้วยแหละ
ว้าว
เปิดปิดไฟได้
มีคอมพิวเตอร์ด้วยนะ เปิดไฟได้เฉพาะเจ้าของหรือว่าผมเปิดได้
พี่ก็เปิดได้
อ๋อดูตรงไหนฮะ
นี่ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟ
อ๋อครับ กดตรงไหนเนี่ย อ๋อ กดคลิกได้เลย
ใช่ ตรงนี้ก็มีรองเท้าด้วย
ปึ๊บปุ๊บ นี่ ห้องรับแขกประมาณนี้นะฮะ อันนี้คอมพิวเตอร์ อันนี้ห้องครัว ตู้เย็นเปิดไปได้นะฮะ อันนี้ห้องอะไรเอ่ย อันนี้ห้องนอน สบายเนอะ Add to home
ใช่ ให้เป็นแบบ เจ้าของบ้านมีสองคน
อ๋อ อันนี้คือเซ็ตผมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เหมือนในบล็อกเบิร์ก
นี่ห้องน้ำนะฮะ อาบได้ไหม
ขี่ได้ด้วย
อาบได้ด้วย
พี่ลองฟังเสียงดู
มือไป
พี่ลองมานั่งนั่งโถนี่น่ะ แล้วพี่ก็นั่งไปเรื่อยๆนะแล้วพี่ก็จะได้ยินเสียง อือหือ เออ
โอ้โห เหมือนผมไปกินส้มตำที่ไหนมาท้องเสียนะฮะ
โอ้แล้วพี่ดูในโถดิ
เออ
กดชักโครกได้
เออ
กดชักโครกได้
ปึ๊บ อ่า สมจริงมากฮะ
ไฟพวกนี้ก็เปิดปิดได้เหมือนกัน นี่ไฟตรงนี้ก็เปิดได้
นี่ประมาณนี้
นี่ก็ระเบียง
อะไรเวียง
ห้องสองห้องนี้ต่อกัน เป็นคอนโดที่กว้างมาก
อันนี้ ห้อง มันบ้านเดียวกันไหมเนี่ย อันนี้ห้องน้ำนะฮะ
เดียวกันครับ
อ๋อ นี่บ้านเดียวกัน ก็จะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว้าว สุดยอดไปเลย ชึบ ก็ใครที่อยากเล่นแบบนี้ ไอ้ใครมา เดี๋ยวไปกดกิ่งเล่น
อืม
อ๋อ ว้าว ใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะส่ง เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ใต้ล่างคลิปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ล็อกล็อกอันนี้ได้ด้วย นี่เดินเข้ามาเลย
แบบ ผมก็จะเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็คลิกที่ประตูก็เป็นการปลดล็อก
ปุ๊บ อ่า ประมาณนี้ ประมาณแบบการคนบุกบ้านอย่างเงี้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
เออ ประมาณแบบบล็อกเบิกเลย กดกิ่งเลขก็หนี ไอ้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไปไปสำรวจที่อื่นต่อ
อัน อันนี้ผมโดดลงได้ไหมเนี่ย
อืม
โดดลงได้ โอ้ย ชีวิตจริงนี่ขาหักไปแล้วมั้ง ใช่ไหมครับ
โรงพยาบาลมาด่วน
กด F เพื่อสตาร์ทรถ รู้สึกว่าในชีวิตจริงยังขับง่ายกว่าอีก อ่ะเดี๋ยวไปดูบ้านฝั่งนู้นไหมครับ
ได้ครับ
บ้านฟรีป่ะครับ
ฝั่งนู้นไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร น่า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 โอ้มันเป็นทางตัน โอ้ทางตันทางตันทางตัน
อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะ
ล่าสุดขอบแมปมันจะมีแบบนี้ เป็นทะแบบ อะไรเป็นเขตแบบเขาไม่ให้เข้าอ่ะ
ประมาณเขตก่อสร้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮ่า เล่นพิเรนเข้าไม่ได้อีก เออ คือประมาณแบบเขตก่อสร้างอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ใช่
เออ รู้สึกว่าใช้ เอส ยู วี มันประหยัดน้ำมันกว่าอีก ประหยัดน้ำมันกว่ารถ รถสปอร์ตอีกอะ
ของผมน้ำมันก็ไม่ได้เร็วเร็วมาก อ้าวนี่ก็ที่เดิมนี่หว่า
อ่า ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ ขวามือ
อุ้ย รถพี่รถสีแดงหรือเปล่าเนี่ย
น้ำเงิน น้ำเงิน
มีรถสีแดงขับตามผม
ใครนะฮะ
เป็น เอส ยู วี อะ อ๋อหายไปแล้ว โอ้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 
เออจริงๆ รถเริ่มต้นก็จะมีมาสด้าสามกับโตโยต้าแคมรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวผมตอนนี้ผมอยู่อีก อีกที่พักหนึ่งแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันใช่เปล่า อ๋อนี่จะเป็นร้านอาหาร ร้านบาร์ ร้านเหล้าอะไรประมาณนั้น
อ๋อตรงนี้
ตรงข้ามกับคอนโดอ่ะ
ไปเราไปที่อื่นกันต่อเลย
ได้ครับเพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหถ้าชีวิตจริงขับความเร็วขนาดนี้นี่โดนจ่ายค่าปรับไปแล้วมั้งใช่ไหมครับ
อืม เขาให้ขับสามห้านี่เราขับไปแปดสิบแล้ว
ผมขับเก้าสิบนะฮะ ว้าแซงไม่ได้แซงมาต้าไม่ได้อย่าชน จริงๆไอ้เส้นทึบเนี่ยว่าเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนนะ
โอ้ ย
เอาตกน้ำยังครับ อ๋อยัง จริงๆไอ้ทางเส้นทึบแบบเนี้ยว่าห้าเปลี่ยนเลนนะฮะ
พี่เราเข้าในเมืองกันเลยพี่
ได้ครับ อ่านำหน่อยครับ
ลงไปเลยครับ
โอ้โหมันรู้สึกว่ามันจะมีแบบที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยเยอะมากนะฮะ
ปั๊มน้ำมันมีสามที่เกมนี้ครับ
แบบมันดูเยอะจริง
ใช่
ว้าว
โอ้ย แซงเลยละกัน แอน
อ่าถ้าทานอย่างนี้คือเปลี่ยนเลนได้แซงได้เปิ๊บแซงเลย แซงมาดาสาม เฮ้ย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 ชนชนชน
เราจะไปไหนกันก่อนดีอะพี่
เดี๋ยวดูสถานีตำรวจที่แรกก่อนไหมครับเพราะว่ามันถึงก่อน
โอเคครับ
ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นการหาเรื่องตำรวจนะฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็แค่แบบพาทัวร์นะฮะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โห
อ๋อไฟพักคือสวนสาธารณะ เพราะว่า
ไม่สวนไอ้นี่อะไรอะสวนสวนน้ำนี่โอ้โอ
ตั้ง อ่า
ใน
นี่สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจสวยมาก
โอ้โหถ้าผมเข้าไปดูนี่ตำรวจจับไหมเนี่ย
อย่าเข้าไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวโดนจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ผมผมให้ดูมุมสูงๆก็พอนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวโดนจับใช่ไหมครับ
เสียเวลาด้วยเพราะข้างในมันไม่มีอะไรเลย
ใหญ่ๆเดี๋ยวตำรวจคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจ้งความอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอ้โหไอ้คันนั้น นี่ตรงนี้ก็ธนาคารเออไม่ใช่
ตรงนี้เป็นอะไรครับ
อ๋อธนาคารครับ
นี่ธนาคารฮะ อันนี้ฝากได้หรือปล้นได้อย่างเดียวนะฮะ
ปล้นได้อย่างเดียวครับ
พี่มีคนทั่วไปนะมันปล้นได้เหรอ
ปล้นไม่ได้ต้องเป็น โจรถึงจะปล้นได้
นี่ธนาคารก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ลัมโบกินี่
โอ้ยไฟแดงไฟแดง
อ้าวเดี๋ยวตำรวจจับเหรอครับ
นี่คือเราต้อง roleplay ไหมเนี่ย
ไม่ต้องลงเพก็ได้ครับเพราะว่าเราพาทัวร์แมปไม่ใช่ไหมครับ
โอเค
อันนี้คือปั๊มน้ำมันอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวขอไปเติมน้ำมันก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าจะได้เติมน้ำมันให้ท่านผู้ชมดูได้ อ่าเราด้วยฮะ
เดี๋ยวนี้ต้องดับเครื่องด้วย
ใช่ครับถ้าไม่ดับเครื่องก็จะขึ้น ประมาณนี้นะฮะ ดับเครื่องปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เลือกเอาว่าจะเติมเท่าไหร่ ปึ๊บเสร็จแล้ว แค่นี้ อันนี้ที่ไหนครับ
เป็นเหมือนห้าง
ซูเปอร์มาร์เก็ต ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่ตัวประเทศไทย
ดู dealership กันไหมครับ
ตรงไหนครับ
ข้างหน้าเลย
มันคืออะไรครับ
อันนี้ที่ที่ขายรถ
อ๋อโชว์รูมรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เขื่อ
นี่ จอดอย่างนี้ไปด้วยกัน นี่สังเกตเลยว่าผมจะขับรถคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ นี่มีแบบพนักงานทำอยู่ด้วย เขาเขามาทำงานที่นี่
ไหนครับ พนักงานนี่เป็นคนหรือบอทครับ
เป็นคนครับ player
ประมาณแบบประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าวทำไมผมไม่เห็นขึ้นชื่อเลย
เพราะว่าการที่จะทำงานเนี่ยมันต้อง กดไปที่กระเป๋าแล้วก็เลือกงาน
อ๋อ ต้องเลือกงานก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว้าวอันนี้รถแต่ละคันนะฮะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แฮชแบ็ก เอส ยู วี ซีดาน ปิกอัพ ซูเปอร์คาร์ ไฮเปอร์คาร์ รถคลาสสิก ซึ่ง ไม่รู้ผมจะซื้อได้ทุกประเภทหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิกหรือรถอะไรอ่ะ
ซื้อได้ทุกประเภทเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถหรูอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เกมนี้มีมอไซค์ด้วย
โดยที่ไม่ต้องซื้อ game pass เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมก็สามารถซื้อเบนซ์โดยที่แบบไม่ต้องอ่าซื้อ game pass
ใช่ มันไม่เหมือนกับกรีนวิว
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมขอใช้ โตโยต้าซูเปอร์นะฮะ ตอนแรกผมใช้สีแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูกัน ปึ้ม ไม่ save สีให้ผม โอเค ต่อไปไปไหนต่อครับ
ไป ร้าน ร้านสตาร์บัคกันเลยดีครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นที่ที่พวกเราทำงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมขี้เกียจเป็นสีแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้โหเร็วมาก
ซึ่ง ตอนนี้ผมไม่ได้เก็บ เอ้ย ตำรวจ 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 ขับช้าๆเดี๋ยวตำรวจ ตำรวจมา ตำรวจ ตำรวจ เฮ้ย มัดดำเอ็งขับรถแบบประเทศไทยเลย นี่ฮะ คือที่ที่พวกเราทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห จอดที่นี้เลยเลย ซึ่ง ก่อนที่เราจะทำงานเนี่ย ไม่ได้เข้าแบบดื้อๆไปนะ ต้อง ต้องไปที่กระเป๋า แล้วก็
คาเฟ่เวอร์เกอร์
Cafe worker ใช่ไหมครับ
มันก็จะมาสปา
ปึ๊บประมาณนี้ ซึ่งไม่ต้องรอลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ยืนเฉย
ยืนเฉยๆ แค่ขยับเมาส์ถ้าในคอมก็ขยับเมาส์ในโทรศัพท์ก็แค่ขยับตัว
ขยับตัวนะฮะ
ละคร
ขยับมุมกล้องก็พอนะฮะในโทรศัพท์ผม
ใช่
นี่ แล้วก็ทุกหนึ่งนาทีก็จะได้เงินจำนวนนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอดูในแต่ยศก่อนได้ไหมครับ ว่ามียศอะไรบ้าง อ่ายศเริ่มต้นก็จะมียศอันนี้
บาริสต้า
บาริสต้า อ่า ตอนนี้ผมขึ้นยศไหนครับ
เมเนเจอร์ครับ
ผมเลือกบาริสต้าไปแล้วนะฮะ
แต่ว่าตังก็ได้เท่าเดิมครับ
อ๋อ จริงๆบาริสต้าแรกๆเนี่ยมันจะได้แบบสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
ส่วนอันนี้ยศนี้ก็ อ่า เห็นเป็น เห็นผมเป็นยศไหนครับ
บาริสต้า training ครับ
ก็จะได้สักประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็ สามสี่ร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ซุปยศหัวหน้า อันนี้ผมเห็นผมเป็นยศอะไรครับ
เอ่อซูเปอร์เอ่ออ่านไม่ออกครับ
ซูเปอร์อะไรสักอย่าง แปลว่ายศหัวหน้านั่นแหละครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาท ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนยศที่ผมมีมากที่สุดก็มียศ manager ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะได้อยู่ที่พันกว่าบาทนะฮะ ส่วนยศต่อไปยศ over นี่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
อ๋อครับ คือยศสูงสุด
ใช่ครับ
ซึ่งผมแนะนำไปไป เอ เอฟ เค ตรงข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า สังเกตเลยว่าจะได้เงิน หนึ่งพัน หนึ่งพันยี่สิบห้า บาทนะฮะ แต่ข้างบนนี้ หรือถ้าออกจากร้านก่อนก็ ก็ได้เงินเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ ผมแนะนำ เอ เอฟ เค ตรงนี้นะฮะ เพื่อจะได้แบบอะไรครับ
ไม่มีใครมายุ่งครับ
อ่า เดี๋ยวรอสักนาทีก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตังจะมา ซึ่งผมก็สา- สามารถแบบฟังเพลงอะไรทำอะไรได้ทุกอย่าง แต่ขออย่างหนึ่งคือ ขยับเมาส์หน่อย นะ ใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวทำตรง ทำโปรคลิปตรง Starbucks นั่น เอ้ย Starbucks เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ตรงนี้เลย ตรงนี้ดีกว่า ถ่ายง่าย นี่จะได้เงินจากตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวปิดรายชื่อก่อนนะ อ๋อ ต้นไม้บัง อ๋อ เมื่อกี้ต้นไม้บังนะฮะ แคปเจอ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อ่า ผมได้สักพันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะไปไปไหนต่อดีครับ
อืม
นี่ฮะ อันนี้คือเงินที่ได้ตอนที่ผมออกจากงานกดกำหนดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวจบคลิปเลยกันไหม
ได้ครับ
อ่ะผมขี้เกียจเสร็จรถแล้ว เดี๋ยวนั่งรถด้วยกัน โอเค เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ชอบก็ลืมกดไลค์ เอ้ย ผมลืมดูรถเริ่มต้นให้นะฮะ ว่าจะเป็นรถแบบไหน ซึ่งรถเริ่มต้นก็จะมี แฮชแบ็ก ก็จะเป็น Mazda สาม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หน้าตาก็ Mazda สาม ก็ประมาณนี้ จะมีสองคันใช่ไหมครับ
นะครับ
ปึ๊บ แล้วก็จะมันจะไม่มีแบบจำกัดน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คันนี้
แคมรี่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่แคมรี่ก็ด้วยนะฮะ ไม่จำกัดน้ำมันใช่ไหมครับ
นะครับ
เดี๋ยวไปเชื่อดูแล้วกันนะ ว่าแคมรี่มันไม่จำกัดจริงๆนี่ ไม่มีน้ำมันตรงแถบนั้นเลยนะฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโอ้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 รถรถ
อดไหลแล้วครับ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวจบคลิปไปเลยกันนะ อ่ะ ปิดคลิปด้วยนั่งรถฟรีนะฮะ เฮ้ย รถไหล
ไปแล้ว
โอเค จบคลิปเพียงนี้ชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ ถ้ามีมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เพียงเราเขาลาไปก่อนครับ บาย